คลิปนี้ผมก็จะพามาดู พัดลมอีกหนึ่งอาการนะครับ อาการนี้ก็คือเวลาเราเปิดแล้วมัน ไม่ค่อยแรงนะครับ มันหมุนช้านะครับ เดี๋ยวผมก็จะ แต่ผมสงสัยว่ามันจะเป็น อาการของ C นะครับ หรือบางทีก็เรียกคอนเดนเซอร์อะไรนะครับ นี่ก็ลักษณะของมันก็คือตัวอย่างนี้ เป็นหนึ่ง อะไรนะ1.5 ไมโคร ฟารัดนะครับ แล้วก็แรงดัน 450 โวลต์นะครับ มองไม่ค่อยชัดเลย เดี๋ยวผมจะลองเอามาเช็คดูครับ ลองตัดออกมาเช็คดู ถอดปลั๊กไฟ ครีมตัดก่อน ตัดสายออกมาครับ ตัดไว้ยาวๆหน่อยครับ อย่าไว้ต่อ ครับอันนี้ผมก็ถอดออกมาแล้วครับ ถอดออกมาแล้วนะ ค่ามันก็เท่ากันครับ 1.5 ไมโคร แล้วก็ 400 โวลต์ เดี๋ยวผมจะลองวัดดู มัน ค่ามันจะ ลดไหม นี่เราก็มี เครื่องมือวัดนะครับ วัด C นะครับ อันนี้เราก็ตั้งไปที่ ตำแหน่ง วัด C วัดไดโอด วัดอะไรนะ วัด R นะครับ เมื่อเราตั้งไปแล้วเรากดไปที่ select นะครับ select ก็กดไปเรื่อยๆครับ ให้มันขึ้น ตำแหน่ง วัด C นะครับ นี่เลยครับ นี่มองไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่คือตำแหน่งวัด C แล้วนะครับ นี่ผมก็จะวัดตัว ใหม่ดูว่าค่ามันเท่าไหร่ จะได้ค่าตรงไหม ครับ 1.6 นะครับ 1.6 ไมโคร เดี๋ยวนี้ผมจะวัดตัว เสีย ไม่ใช่ตัวเสียตัว ที่มากับพัดลมนะครับคือตัวเก่า ยังไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นเลย โอ้ สีแห้งขนาดนั้นวะ ไม่ขึ้นเลย โอ้เดี๋ยว ไม่ใช่หรอก พารามิเตอร์ผิดนะครับ พารามิเตอร์2ตัวมาสลับ ไปดูใหม่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ ไม่ถึง1ไมโครครับ940อะไร นาโนหรือเปล่า มาจากไมโคร นี่เดี๋ยวผมลองจะเปลี่ยนตัวใหม่ดู แล้วผมก็จะเปิดดูว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวขันเทปหน่อย ขันเทปไว้ก่อน ทดลองก่อน เดี๋ยวเราค่อยบัดกรีเข้าไปให้มัน แน่นๆ ครับตอนนี้ผมก็ เปลี่ยนตัวใหม่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันดูครับว่ามันจะเป็นยังไง มันจะแรงกว่าเดิมไหม ดูเกียร์หนึ่งครับ นี่มาแล้วครับ หมุนติ้วเลยครับ ครับ ก็ถือว่าโอเค ถือว่า จบงานนะครับ แล้วก็หยอดน้ำมัน แล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็ประกอบ ก็ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ครับ บางตัวก็บางทีฟิวส์ขาดด้วย ก็ ต้องรื้อข้างในยากอีก อันนี้ก็ถือว่า เสียซีอย่างเดียวครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ